บะหมี่
วันนี้เย็นนี้กลุ่มเราครับเดอะแก๊ง ปั่นมากิน อะไรเย็นตาโฟฮ่องเต้
ไลฟ์สดอีกแล้ว
ได้ เย็นตาโฟฮ่องเต้ครับ
ชอบปิดไลฟ์นะ ปิดไลฟ์
เย็นตาโฟฮ่องเต้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าหน้าตาเย็นตาโฟฮ่องเต้เป็นยังไงนี่ตรงการทำนะครับหน้าร้านครับ อยู่ แยก ร่วมจิตนะครับสามเสน แยกร่วมจิตนะครับ หัวมุมถนนเลยครับ วิวทิวทัศน์ก็ใช้ได้กินไปก็ทานไปก็ นั่งชมรถตรงสี่แยก นะครับมีไฟเขียวไฟแดงให้ดู นะครับ ว่างๆก็มาชิมกัน แต่ของเราขี่จักรยานกันมานะครับ ช่วงค่ำๆเย็นๆอากาศไม่ร้อนครับ